สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะอีกรูปแบบหนึ่งนะดอกพวงพิศมัยนะคะสวยๆเลยนะคะเห็นนะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว75เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว35เซนติเมตรจำนวน8เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว75เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่1ค่ะจำมานะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1ค่ะเอาออกค่ะลบเส้นที่3ขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะป้องกันนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ไปค่ะ นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับเลย นะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะสอดเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แบบนี้จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นไปนะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนับ1 2 3ค่ะ สอดรูที่3นะคะแล้วลอด2เส้นมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ดึง นะคะในแบบนี้นะเสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไป นะสอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นค่ะ นะคะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ สอดเข้าไป นี่เลย ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยค่ะ นะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดเส้นออกมานะ จับโค้งมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ สอดลอดไปนะคะ บนปลายริบบิ้นค่ะ ลอด3เส้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ ริบบิ้นมา นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้านี่ค่ะ สอดลงไปค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะพับมา เส้นสุดท้ายนะสอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แบบนะคะ เราก็เปิดเส้นมา แล้วพับมาด้านนี้ค่ะ นะคะบิดมาแบบนี้ พับลงด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะ ให้เหลือแค่พอสอดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกพวงพิศมัยนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ